ฝรั่งเศสก็ดีคนในสวิตเซอร์แลนด์ก็ดีเนี่ย
ครับรัก
เพื่อนสัตว์เลี้ยงที่สำคัญคือ
สุนัขรักมากเลยแล้วก็รักสุนัขมากๆ
ถูกต้อง ใช่นะฮะแล้วถึงขนาดที่เขาออกกฎหมายคุ้มครองนะฮะการทรมานสัตว์ใดๆก็แล้วแต่เนี่ยสำหรับประเทศสวิตเซอร์แลนด์ถือว่าคุ้มครองได้หมดสุนัขหรือสัตว์เลี้ยงทุกตัวถ้าถูกทรมานสามารถแต่งตั้งทนายแต่ไม่ได้หมายความว่า สัตว์ไปแต่งตั้งเองนะคนเห็นสามารถแต่งตั้งทนายแทนสัตว์เพื่อร้องขอความยุติธรรมได้หมด
อืม
อย่างนี้ผมอยู่ที่นู่นผมรังแกน้องโกะ
นะฮะ
ก็ต้องโดนฟ้อง
เรียก ได้เลยไม่ได้คุณรังแกไม่ได้เพราะว่าโกเนี่ยเขาจะให้นายเขาไปแต่งตั้งคนเลี้ยงได้
ใช่ เขาจะ เป็นอะไร
นั่งหมอบ
หยุดภาพไปก่อนนะฮะที่ผมกำลังจะบอกนะฮะเพราะว่าเนื่องจากว่า นะประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศหนึ่งที่มีการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นสุนัขเป็นแมวเป็นปลาทุกอย่างเนี่ยมีสิทธิ์เท่ากันหมดหมายความว่าถ้าเกิดสมมติถูกกักกันและเกิดเห็นว่าทรมานและไม่เหมาะสมเนี่ยสามารถที่จะมีทนายไปฟ้องร้องเจ้าของได้เพราะฉะนั้น
เขาเรียกว่าสิทธิในการมีชีวิต
ถูกต้องอันนี้เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานตามกฎหมายเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็มีคดีความที่ขึ้นลงขึ้นศาลอยู่ประมาณ 150 ถึง 200 คดีในปีที่ผ่านมานะเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะฮะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเรามาเรียนรู้สัญลักษณ์บางอย่างกับการอยู่ร่วมกันของคนและก็สัตว์เลี้ยงประเภทที่เรียกว่าสุนัขเพราะว่าสุนัขเนี่ยมีเยอะมากและปัจจุบันสุนัขเนี่ยนอกจากลงทะเบียนแล้วยังมีอีกหนึ่งประเภทสุนัขถ้ามีน้ำหนักเกิน 25 กิโลกรัมจะต้องไปลงทะเบียนพิเศษถือว่าเป็นสุนัขใหญ่และจะต้องมีความระมัดระวังมากกว่าแต่ถ้าเดินไปที่ไหนก็แล้วแต่ทั่วทุกที่ในสวิตเซอร์แลนด์โดยเฉพาะในเจนีวาในโลซานจะเจอป้ายแบบนี้บ่อยๆนะฮะลองทายดูไหมครับว่าป้ายอะไรครับ ป้ายแบบนี้นะฮะเป็นป้ายที่แบบทุกอย่าง จะมีอยู่ตามบริเวณจุดต่างๆนะฮะเป็นรูปสุนัขเหมือนจะยิ้มก็ไม่เชิงนะฮะมีป้ายสีชมพูอยู่ด้านล่างนะฮะมีความสุขนะฮะเหรอ
สงสัยแบบสุนัขจะมาปูปูที่นี่ป่ะ
เออเพราะว่าเป็นแบบสีชมพูมันนะ
ใช่ไหม ไม่ใช่ไหมเวลาเดินไปเดินไปเรื่อยๆใช่ไหมมันไม่มีที่ก็มาปูปูตรงนี้
อันนี้ไปชมภาพนะฮะมีส่วนถูกต้องแล้วล่ะครับนะ
เฮ้ยเห็นไหม
ไปชมภาพต่อได้เลยนะครับเพราะว่า
ที่เก็บอึแน่เลย
ถูกต้องนะ
เก่ง
ที่เขารู้ว่าอะไรรู้ไหมครับ
เพราะอะไรครับ
คราวที่แล้วที่ผมไปผมก็จูงเข้าไปตรงนี้ ผมก็จูงฮะ
ตอนแรกคือหนูก็ปวดปวดแล้วไม่รู้ทำไงอาเขาก็เลยไปดึงให้ถุงนี้มาฮะ
นะอันนี้นะครับ
นี่ครับปูปูครับ
เป็นถุงที่ทางการเขามีไว้ทุกจุดเลยทีเดียวนะมาดูสัญลักษณ์ที่2ครับเดี๋ยวเราจะเห็นอันนี้ถุงไอเดียบอกปูปูเนี่ยนะฮะเป็นถุงใส่อึของสุนัขนะฮะฟรีนะมาหยิบเอาได้นะครับแล้วมาถึงป้ายที่2นะครับเป็นป้ายที่มีอยู่ทั่วประเทศทั่วเมืองเหมือนกันนี่ป้ายอะไรครับ
ครับ ครับ ชิงชอง
จุดให้สุนัข
เป็นที่ฉี่ใช่ไหม
สำหรับทำการปีปีเป็นภาษาฝรั่งเศส
อ๋อปีปีอ๋อปีปีอ๋อปีปี
ปีปีภาษาฝรั่งเศส
นะฮะก็คือเป็นจุดถูกต้องนะครับเป็นจุดที่ให้ฉี่หรืออึได้
ปีปี
ครับ
นะครับจะต้องมีจุดของมันมีป้ายเหมือนจราจรนะครับก็คืออนุญาต
ครับ
คือโดยปกติแล้วจริงๆคนสวิสไปไหนเขามีถุงนี้อยู่แล้วแต่ที่คุณวัดให้เห็นว่ามันมีถุงอย่างนี้ตามที่ต่างๆบางทีลืมหรือไม่ได้เอาไปนี่ไปหยิบได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับนะฮะนี่ก็คือสถานที่ที่ปักป้ายแล้วเขาจะมีบริเวณให้เสร็จว่า
ครับ
คุณมีสิทธิ์ทำธุรกิจส่วนตัวได้เฉพาะในเขตตรงนี้เท่านั้น
จำได้ไหมล่ะ
จำได้ครับโคนต้นนั้นน่ะหนูไปมา
หยุดป้ายนี้ครับ หลังจากป้ายต่อไปนะฮะหลังจากป้ายที่ผ่านไปป้ายนี้ก็น่าสนใจทีเดียวอันนี้ป้ายนี้คุณโก้ครับวันนั้นพี่ต่อยพาไปแล้วเป็นปัญหาอะไร
อันนี้
วันนั้นไม่เจอป้ายเนี่ย
บ้างหรือเปล่าฮะ
ไปไม่ถึงนะ
เวลาไม่เจอป้ายนี้แล้วยังไงฮะรู้สึกไงดีใจเสียใจสบายใจทุกข์ใจครับ
เขาให้หยุดป่ะครับหรือ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ป้ายนี้ชมคำเฉลยต่อไปนะฮะป้ายนี้เป็นป้ายไม่อนุญาตให้มีสุนัขได้เลยในเขตหลังจากป้ายนี้เป็นต้นไป
อ๋อ
ไม่ว่าใดๆก็ตาม
คือหมายความว่าไม่ใช่ว่าเดินในทุกที่
ครับ
คุณเห็นป้ายที่จูงได้ไหมน่าจูงไปนะแต่อันนู้นไม่ได้
ใช่นะฮะกำลังจะพูดถึงป้ายที่อยู่ด้านหน้าป้ายที่อยู่ด้านหน้าคือป้ายอนุญาตให้สุนัขเดินได้แต่ต้องมีข้อแม้ต้องมีสายจูงผูกคอ
ใช่ ต้องจูงต้องจูง
ห้ามปล่อย
ปล่อย
อิสระเด็ดขาดชมภาพต่อไปนะครับมีหลายภาพอันนี้เป็นภาพที่เรียนรู้นี่แต่แบบนี้โอเคครับ
นี่ โก้ ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่โกอยู่นี่
ผมก็
เวลาคุณเรียก
เฮ้ยเฮ้ยนี่เพื่อนหนูอะ
ไม่ใช่ไอ้คนจูงใช่ไหมเพื่อนโอเค
อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับคือห้ามเข้าไม่ได้นะเขาจะมีป้ายของเขาค่อนข้างจะเยอะเลยนะอันนี้แหละครับอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันเห็นป้ายขวามือไหมครับเมื่อสักครู่เข้าไม่ได้เป็นสีแดงและอันนี้แหละครับเป็น
อันนี้เข้าไปไม่ได้เข้าไปไม่ได้ครับผม
เป็นที่วิ่งเล่น
อะไรครับ
เข้าได้
ถูกต้องครับและเข้าได้แล้วมีเงื่อนไขอย่างไรครับสังเกตดีๆครับ
ให้ปล่อยมันอิสระอย่างเงี้ยครับ
ถูกต้องครับห้ามจูงไม่ต้องจูงก็ได้ครับปล่อยให้เขามีชีวิตเป็นของตัวเองปล่อยให้เขากระโดดโลดเต้นได้แล้วมีอะไรมากกว่านั้นครับสังเกตครับ
เนี่ยข้างล่างเขาเขียนว่า
ที่ได้เลย
โอ้ย
คือได้มัน
มันไม่มียกขาครับ
ไม่ใช่
มีอะไรครับ
อะไร
มันจะมีสัญลักษณ์บอก อนุญาตให้ได้เฉพาะเดือนตุลาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้นครับ
ใช่
อ๋อผสมพันธุ์
ไม่ใช่
คุณเห็นไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าเดินเล่นได้คุณเห็น
ใช่ไปเที่ยวเล่น หมายถึงว่า
October นะ
ออกโตแบร์เนี่ย
นั่น October คือเดือน ตุลาและข้างล่างนี่ February ภาษาอังกฤษนะแต่นั่นคือเดือนกุมภาในภาษาของสวิส
ใช่
เห็นป่ะ
ช่วงเดือนที่เข้าได้
แต่ถ้าอ่านเป็นภาษานี่จริงก็
สาเหตุที่มีการเขาจะต้องมีการระบุเดือนด้วย
กูน่าเกลียดกูออกอากาศด้วยแล้วทำท่านผู้ชมครับผมไม่ได้มีกลิ่นงั้นนะครับ
ไม่ใช่อา
ที่เขาต้องระบุเดือนด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นกฎหมายของทางสวิสเขาว่าในช่วงเดือนไหนอย่างเช่นเดือนนี้ระหว่างเดือนนี้นะครับตุลาถึงกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นเดือนที่หนาวจัดเพราะฉะนั้นและออกกำลังกายและที่สำคัญที่สุดคนน้อยมากในเขตนี้จะอยู่ในบ้าน
นี่ ออกกำลังกาย ก็จะให้สุนัขไม่ทำอะไรได้
แล้วก็มีป้ายอยู่กับไฟเขียวไฟแดงด้วยถ้าตรงไหนที่มีสุนัขค่อนข้างจะเยอะเขาก็จะบอกให้ระวังสุนัขสุนัขจะข้ามถนนนะอะไรต่างๆเนี่ย
ใช่ คนมารักสุนัขอยู่สวิส happy
ใช่